สวัสดีค่ะ พบกับการดูดวงความรักทั้ง 7 วัน ปักหลังของเดือนมกราคม คำทำนายตั้งแต่วันที่ 16-31 มกราคม 2564 ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครอง คนคบคนคุยที่ชัดเจน ส่วนคนโสดเหมือนเดิมค่ะ หมอจัดไว้ให้ท้ายคลิป ท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของคนวันพุธนั่นก็คือ The Magician The Magician เนี่ยแทนการเริ่มต้นอะไรต่างๆนะคะ แล้วตอนเนี้ย มากุมกับชะตา แสดงว่าแล้วมันมีตัวนี้ด้วยเนี่ย มี2ถ้วย แลกเปลี่ยนความรักความรู้สึกให้กับกัน แสดงว่าคู่เนี้ย น่าจะมีการ ทำสัญญารักสัญญาใจ แล้วเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์แบบไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉับไว ไม่รู้ว่าใครขอใคร ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอ่ยปากเริ่มต้น หรือไม่รู้ว่าใครเป็นคน แจ้งข่าวดี มันจะมีความเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ เพราะ The Magician เป็นอะไรที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดคาดฝัน การตกร่องป่องชิ้นการบอกกล่าวข่าวดีในครั้งนี้ทำให้ชาววันพุธรู้สึก สบายใจ อบอุ่นใจมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มาดูฝั่งคู่รักคู่ครอง ตอนนี้เขามีความมุ่งมั่นอะไรบางอย่าง เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อเงียบนะคะ อีโก้จัด แล้วก็ ค่อนข้าง จะเรียกว่าเผด็จการหน่อยๆก็ได้ เอาแต่ใจตัวค่อนข้างสูงนะคะ เขา อาจจะอยู่ในช่วงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ข้อดีก็คือเขามีอำนาจในการตัดสินใจที่จะกระทำอะไรบางอย่าง รับผิดชอบเรื่องความรักความรู้สึก ถ้าหากมีการทะเลาะกัน เพราะมันมี5ดาบแหละ คนคนนี้ค่อนข้างเอาแต่ใจตัว แล้วมันมี6ถ้วย คือการ ขอคืนดี การเริ่มต้นความรักใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ มันเป็นตัวบอกว่า ตอนนี้ ถ้าคู่นี้มีปัญหาอะไรกัน มันจะมีการได้พูดคุยกัน คนคนหนึ่งจะมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ ตัวเองสร้างนะคะ ในความรับผิดชอบนั้นอาจจะเป็นเรื่องความรักความรู้สึก หรือรับผิดชอบเรื่องครอบครัวเรื่องลูก ถ้าใครมีลูกด้วยกัน หรือเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยกันอะไรพวกนี้ เขาก็จะกลับมาด้วยเหตุปัจจัยนี้แหละค่ะ กลับมารับผิดชอบสิ่งที่ ได้มีร่วมกัน ได้สร้างร่วมกัน กลับมารับผิดชอบความรู้สึก เมื่อทำให้รู้สึกผิดหวังเสียใจ ก็จะมาขอคืนดี จะมีการหวนคืนเรื่องความรักความรู้สึก ที่ผ่านมาน่าจะใช้เวลา นานในการที่ไม่เข้าใจกันห่างเหินกัน แต่ด้วย character ของคนที่เป็น5ดาบนะคะ พวกประเภทแบบ ภาษาชาวบ้านพูดง่ายๆดีกว่าเนาะชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้คนประเภทนี้ไม่ชอบการเสียหน้าสถานการณ์ปัจจุบันที่ Emperor มามี5ถ้วยมี10ดาบบอกการที่จะเข้ามาขอคืนดี หรือมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะมีท่าที เยอะสิ่งสักนิดนึง ดังนั้นคนวันพุธต้องเปิดทางให้กว้างเลยนะคะ เพราะว่าคนอีโก้จัดเนี่ย ถ้ารู้สึกเสียหน้าจะถอยนะ จะถอยกลูดเลย10ดาบบอกแล้วว่ามีสิทธิ์จะถอยกลูดแต่ ความรักมันก็ยังมีอยู่ในใจเขาก็จะมาขอคืนดีแหละแต่ลีลาเขาจะเยอะ ปัญหาทุกอย่างมันจะจบ มีปัญหาอะไรจะถูกนำมาเคลียร์ แต่ทำใจรับไว้อย่างหนึ่งนั่นก็คือต่อให้เคลียร์แค่ไหน เขาก็ยังคงความเป็นตัวตนของเขาอยู่ถึงฉันจะผิด ก็อย่ามาบอกว่าฉันผิด 100% นะขอฉันผิดแค่ 50% ก็พอมันอาจจะทำให้ระหว่างการพูดคุยการเจรจาของคุณเนี่ยระหว่างคุณกับเขาเนี่ย อาจจะรู้สึกขัดใจ ผิดหวังกับท่าทีบางอย่างของเขาก็ได้ แต่ด้วยความที่คุณมีความรู้สึกมีใจรัก ที่มั่นคงกับเขาอ่ะแล้วคุณก็รู้ใจเหมือนกันจริงๆเขาก็รักคุณ คุณก็ถึงได้ยอมเสียความรู้สึก เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมงานนี้เป็นการเสียสละของคนทั้งคู่นะคะแต่ การเสียสละ การลดบทบาทของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นไปตาม character ของแต่ละคน คนที่ไม่หวงท่าทีเลยเนี่ยคือคนวันพุธแต่อีกคนนึงเนี่ยสงวนท่าทีน่าดูเลย ท่าเยอะมากเยอะมาดเยอะ ไพ่อาจจะสลับตำแหน่งอาจจะสลับพฤติกรรมกันก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่มันเป็นตัวบอกแค่สถานการณ์ว่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับคุณในลักษณะแบบนี้อย่างนี้นะ บางคนก็ตรงเป๊ะเลยเป็นตามหน้าไพ่ทุกอย่างแต่บางคนอาจจะสลับตำแหน่ง แล้วถ้าท่านใด คู่รักคู่ครองจำเป็นต้องเดินทางไกลไปดูงานต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล ในการเดินทางไปครั้งนี้เขาเรียกว่าก่อนจะไปก็เต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์อาจจะมีอุปสรรคขัดขวางทำให้การ คบหากันการที่จะได้มาเจอกันบ่อยๆมันติดขัด ต้องใช้เวลาในการ แก้ไขในเรื่องนี้นะคะ เขาอาจจะไปสักพักหนึ่งระยะหนึ่งแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็กลับมาต้องใช้ความอดทนจะต้องใช้ อาจจะมีบางคนนะคะว่า5ถ้วยบอกแล้วว่าห่างไกลมันรู้สึกเฟลอะรู้สึกว่า มันจะห่างไปแบบจะเลิกเลยหรือไง มันทำให้ รู้สึกเหมือน จะไม่ได้ย้อนกลับมาความกลัวความวิตกความนอยมันเกิดขึ้นนะคะคุณถึงรู้สึกว่าเหมือนถูกทอดทิ้งเนี่ยทำไมถึงต้องไป บางคนอาจจะเป็นเพราะว่าคู่รักเป็นต่างชาติก็ได้นะคะเพราะมี The Emperor แล้วความเปลี่ยนแปลงเนี่ยโยกย้ายการพายเรือข้ามฝั่งมันแทนการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วสำหรับคู่ที่เป็นต่างชาติหรือคู่ที่ต้องไปดูงานต่างประเทศไปดูงานแดนไกลนะคะ มันจะทำให้รู้สึกว่า สถานการณ์ทำให้รู้สึก เฟลรู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้งทำไมความรักมันถึงห่างไกลกันแบบนี้เมื่อไหร่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอยากจะให้ลาออกจากงานไปเลยดีไหมไม่ต้องไปได้ไหมจะถึงขนาดนั้นนะคะ ปัญหาเนี้ยเหตุการณ์นี้ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ในกรณีที่ความรักแดนไกลหรือการโยกย้ายเพราะหน้าที่การงานของคู่รักคู่ครองต้องย้ายไปต้องหายไปหรือว่าบางทีก็อาจต้องกลับบ้านด้วยความจำเป็นนะคะเพราะบ้านถิ่นเพราะไพ่ ถิ่นฐานบ้านเดิมการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามฮะไปทำงานไปดูงานกลับบ้านด้วยภาระจำเป็นต้องไปดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือต้องไปดูแลเรื่องสุขภาพของใครบางคนทำให้ห่างไกลกัน ทำให้การสื่อสารการติดต่อกันยากต้องพรากจากต้องตัวไกล ที่สุดแล้วปัญหาทั้งทุกอย่างมันจะจบมันจะเคลียร์ได้นะคะมันยังไม่ถึงขั้นสิ้นหวัง ถ้าท่านใดที่มีปัญหากระทบกระทั่งด้วย เรื่องมือที่3หรืออะไรก็ตาม มันจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นค่ะ แต่อยากให้คุณเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการเคลียร์ในรอบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะตัดสินใจเลือกคุณมาอยู่กับคุณแบบ full time นะ ปัญหามันจะค่อยๆถูกเคลียร์ค่ะ แต่ ความตั้งใจจริงของเขาที่จะกลับมาให้ครอบครัวมาเป็นปึกแผ่น ความรู้สึกของเขาที่จะจัดการกับปัญหาของมือที่3ที่เข้ามาแทรกเขามีความตั้งใจจริงแต่บางอย่างเขายังเคลียร์ได้ไม่จบมันต้องใช้เวลา6ดาบมาเนี่ย10ไม้เท้ามาเนี่ยปัญหาใดๆไม่ว่ากรณีอะไรใช้เวลาในการเคลียร์ค่ะ ข่าวดีมันจะมีนะมาในปักนี้แหละ เขาเรียกว่าได้กลิ่นโชยมาแล้วมีความชื่นใจเข้ามาแล้ว ทุกอย่างจะเริ่มชัดเจนจะเป็นรูปเป็นร่างอีกทีเนี่ยต้องรอดูกุมภาค่ะเพราะว่าทุกอย่างจะสำเร็จได้ในอนาคตจะคอมพลีททุกอย่างจะลงตัวในช่วงกุมภาเดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีนะว่ากุมภาจะเป็นอย่างไร ส่วนถ้าไพ่หน้าไพ่ขึ้นแบบนี้ไม่ว่าคุณจะ เจอปัญหาด้วยกรณีใดมือที่3ห่างไกลเพราะการทำงานห่างไกลเพราะต้องกลับไปดูแลใครบางคนดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกอย่าง จะจบ จะเคลียร์ไปทำบุญเสริมด้วยการ ทำบุญลงศพ ปล่อยชีวิตสัตว์นะคะ ถือว่าเคลียร์ได้จัดการได้ เป็นกำลังใจให้เนาะอ่ะมาดูคนโสดบ้าง คนโสดวันพุธความรักจะเป็นอย่างไร มี8เหรียญ มี8ถ้วยเอา ทางไกลเหมือนกันหรือไงเนี่ยหรือว่าไม่มีใครเข้ามามีคิงถือไม้เท้า มี5ไม้เท้า มี7ไม้เท้า มีไพ่10ไม้เท้านะคะ10ไม้เท้ามาซ้ำ Judgment Magician มาซ้ำเอาละค่ะเดี๋ยวหมอตั้งไพ่ให้ดูค่ะ เอาละค่ะไพ่คนโสดวันพุธมาแล้วปักนี้ มีไพ่ที่ซ้ำกันก็คือไพ่10ไม้เท้านะคะแล้วก็ The Magician นั่นแสดงว่า พลังงานของไพ่2ใบเนี้ย มีผลค่อนข้างสูง ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันพุธนั่นก็คือ8เหรียญ8เหรียญนี่แทนคนขยันนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเรื่องการเงินการทองมาค่อนข้างสำคัญนะคะ ช่วงนี้ชาววันพุธบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของเงินขึ้นมือแล้วเมื่อเป็นเรื่องความรัก ไม่น่าเรียกว่าคนโสดนะน่าจะอยู่ในช่วงของการดูใจกันสักพักหนึ่งระยะหนึ่งแล้วตำแหน่งความรักใหม่เนี่ยเป็น8ถ้วย คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ถ้าไม่มีเลยเป็นศูนย์เนี่ยคือ8ถ้วยเนี่ยแทนอะไรที่ ช่วงนี้ใครเข้ามาก็จะไม่คลิกไม่ใช่นะ ผิดหวังพลาดเป้าไปหมด เป็นคนที่ตัวเองอาจจะไม่ชอบสักเท่าไหร่ถ้าเข้ามาเราอาจจะไม่ถูกโฉลกถูกชะตาแต่ถ้าเปิดใจเพราะว่าตัว8เหรียญเนี่ย เขาเป็นคนที่ขยันทำงานแต่เมื่อเป็นความรักมันเป็นตัวบอกว่าเขาก็เปิดที่จะให้โอกาสแต่คนที่เข้ามาในรอบนี้ใน ความรู้สึกของคนวันพุธนะดูเป็นทีละสเต็ปนะเอาคนที่โสดกิ๊กก่อนคนที่โสดกิ๊กคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ดังใจคุณ8ถ้วยเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังเรื่องความรัก ผิดหวังเพราะว่า เทความรักมาน่ะแล้วมาเจอคุณ แล้วยังรักษาแผลใจตัวเองไม่ได้แล้วก็หวังว่าคุณนี่แหละจะมาเยียวยารักษาแผลใจให้ ทำให้สายสัมพันธ์ของคนโสดกิ๊กที่ไม่มีประวัติยังไม่มีการพูดคุยกันเนี่ย มีการเรียนรู้ดูใจกันเกิดขึ้นนะคะมีการปรับทัศนคติมุมมอง ค่อนข้างสูงเพราะอีกคนหนึ่งมีโลกส่วนตัวสูงเข้าถึงได้ยากในขณะที่อีกคนหนึ่งเป็นคนช่างพูดช่างเจรจามีจิตวิทยาที่ดีโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีแล้วก็ มีเสน่ห์รู้จักที่จะใช้เสน่ห์รู้จักที่จะใช้คำพูดกับผู้คนแม้กระทั่งกับ คนรักของตัวเองก็ตามแต่อีกคนนึงเนี่ย เหมือนดอกพิกุลจะร่วงถามคำตอบคำดู ยังสลัดอะไรที่อยู่ในใจออกไปไม่ได้ มันทำให้ความสัมพันธ์ของคนคู่นี้ คบกันไปก็ต้องปรับตัวกันไปบางอย่างก็เข้ากันไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าทัศนคติและมุมมองของการมองปัญหามองกันคนละมุมคนละด้าน แต่ด้วยความรู้สึกว่าของคนเนี้ย ชาววันพุธเนี่ยเป็นคนถ้าหากคิดจะรักแล้ว จริงจังนะจ๊ะไม่พูดเล่นๆไม่มาเล่นๆ ทำให้สถานการณ์ของคนคู่นี้ ใช้ความพยายามในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะรู้จัก ท่ามกลางความไม่พร้อมของอีกคนนึง คนนี้มาพร้อมกับอาการหนักเหมือนกัน แต่ข้อดีก็คือ มีฐานของความจริงใจอยู่ในนั้น ก็เลยเปิดใจที่จะพูดคุยกันได้ คู่นี้ถ้าใช้ระยะเวลานะคะ เรียนรู้กันสักหน่อย อาจจะคุยกันไป มันเริ่มต้นเหมือนจะไม่ใช่แฟนเต็มที่ก็ไม่ได้มีใจขนาดนั้น คุยกันไปปรับทุกข์กันไปปรับตัวกันไปปรับไปปรับมา เดี๋ยวรู้ตัวอีกทีเป็นแฟนกันละถือว่าคนคนนี้คบได้ในระดับหนึ่งนะคะ เว้นแต่ว่าถ้าเขาเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแปดถ้วยมันแทนความรักในหมวดของคนโสดสายกิ๊กนะอาจจะเป็นคนแดนไกลต่างจังหวัดต่างถิ่นทำให้ละการสื่อสารกันน่ะ มันอาจจะ คอนเน็กกันได้ช้าใช้เวลาในการเรียนรู้ช้า แต่ที่สุดถ้าคุณให้เวลา คนคนนี้ถือว่าใช้ได้ความสัมพันธ์นี้ จะยืดยาวจะเป็นเหมือนเพื่อนมากกว่าเป็น จีบกันเนียนๆเหมือนเพื่อนคุยกันไปคุยกันมาก็ เป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งคู่รัก แล้วไพ่ The Judgment เกิดขึ้นก็คือ ชะตาฟ้าพามาให้มาเจอค่ะสำหรับคนที่โสดสายกิ๊กส่วนใครที่กำลังเรียนรู้ดูใจอยู่แล้วกำลังดูว่าเขาจะเป็นเช่นไหนอย่างไรเนี่ยคนคนนี้ถือว่า สเกลจะคล้ายๆกันกับที่ คนโสดสายกิ๊กนะคะเพราะหน้าไพ่มันตัวเดียวกันแต่เขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ คบกันไปแล้วอยู่ดีๆอาจจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเขาต้องไปอยู่ถิ่นฐานบ้านเดิม อาจจะต้องย้ายงานย้ายที่ทำงาน ความสัมพันธ์ถึงเต็มไปด้วยความยุ่งยากวุ่นวายเขาอาจจะมีภาระหน้าที่ของงานนะคะที่เขาต้องออกไปวิ่งออกไปทำงานค่อนข้างยุ่งแต่ก็ยังเจียดเวลานะที่จะมาเจอกันมาหากัน ครั้งนี้ถือว่าเป็นความรักที่ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดสายกิ๊กหรือคนโสดที่กำลังเลือกรื้อซื้อหากำลังมองดูว่าคนคนนี้เป็นแบบไหนอย่างไรแล้วคุณเลือกไว้แล้วล่ะคนคนนี้ถึงแม้จะเป็นความรักถิ่นไกลแดนไกลถึงแม้เขารู้สึกจะดูน้อยๆกับความรักต้องมาคอยประคองจิตประคองใจกัน แต่ที่สุดแล้ว ความรักของคนวันพุธทั้งสองกลุ่มไม่ว่าจะกลุ่ม โสดกิ๊กกับกลุ่มที่กำลัง ดูใจอยู่เนี่ย เป็นความรักที่ใช้ได้เลยค่ะ แต่คุณต้องยอมรับส่วนหนึ่งข้อเสียของเขาคืออาจจะไม่มีเวลาให้คุณมากสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือ คุณต้องประคองใจเขาเยอะพอสมควร เพราะว่าเหมือนเขาสิ้นศรัทธาในความรักนะคะ แต่คุณเหมือนเป็นแสงสว่างที่เขามาเจอพอดี แล้วคุณมองเห็นแล้วว่า คนคนนี้มีออร่าของความอบอุ่น ที่ฉันจะพึ่งพิงเอาหัวใจมาวางไว้ได้ แล้วคุณก็เป็นคนที่ใจกว้างจริงๆอ่ะคนวันพุธสำหรับคนที่ซัดเซเข้ามานะคะ คุณก็พร้อมที่จะ เป็นเครื่องทำความอุ่นให้เขา เปิดโอกาสให้เขา แล้วก็เปิดใจตัวเองที่จะได้เรียนรู้ดูใจ การเปิดโอกาสเปิดใจครั้งนี้สำหรับคนวันพุธนะคะ ไม่ได้ผิดหวังค่ะ ถือว่าใช้ได้ ถ้าหากจะมีข้อเสียก็อย่างที่หมอบอกล่ะค่ะ ต่างถิ่นแดนไกล ทำงานไกล อยู่ไกลกัน ใช้ความพยายาม ใช้ความตั้งใจจริง เพราะไพ่ตัวนี้แทนความตั้งใจจริงแล้วมาซ้ำ2ใบเนี่ย มันเป็นตัวบอก แล้ว The Magician มาซ้ำนั่นคือ ไอ้ที่คุณคิดว่าไม่ชอบ ไม่ใช่ ไปกันไม่ได้แน่ๆ ที่สุดแล้วอ่ะ มันจะพลิก คุณจะรู้สึกชื่นใจ ถ้าคบคนนี้ไปนานๆ ยาวๆนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนอย่างไรก็คอมเมนต์ถามได้นะคะ ไปทำบุญอะไรดี8ไม้เท้า8ถ้วยมันเป็นไพ่ของความมืด ก็ ชำระหนี้สงฆ์จ่ายค่าน้ำค่าไฟ แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID LINE ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง ถ้าหากอ่านคอมเมนต์ช้าตอบไลน์ช้าอย่าเพิ่งโกรธนะคะ เพราะว่าหมอทำเองคนเดียวทั้งหมด ไปอ่านคอมเมนต์ไปเจอ action อะไรบางอย่างเข้ามา หมออยากให้กำลังใจกับ FC ทุกๆท่านที่กำลังมีปัญหากำลังเจอเรื่องราวที่ไม่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะถูกทำร้ายด้วยการกระทำหรือคำพูดใดๆก็ตาม อย่าเครียดแค้น อย่านั่งแช่งนั่งพูด ให้อีกฝั่งหนึ่งล้มหายตายจาก เพราะว่า หมอมีวิธีคิดของหมอแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่ใครด่าเราว่าเรา คำด่าความคิดที่ไม่ดีน่ะ เปรียบมันเหมือนอาจมนะคะ ทันทีที่เขาคิดที่จะด่าเรา อาจมแปลว่าอึนะ <laughs> เท่ากับเขามีอึอยู่ในหัวอยู่ในใจของเขาแล้วสิ่งสกปรกเกิดขึ้นในหัวเกิดขึ้นในใจของเขา คนที่มีสิ่งสกปรกอยู่ในหัวอยู่ในใจ เขาไม่มีความสุขหรอกค่ะ เขาเลยอยากจะปามันใส่เราเพื่อจะให้เราเนี่ยตกต่ำไปเหมือนเขาทุกข์ระทมเหมือนเขาอาจจะแซะอาจจะแขวะอาจจะ พูดจาไม่ดีทำร้ายจิตใจเรา อย่าไปใส่ใจค่ะ อย่าให้อึที่เขาปามาน่ะโดนตัวแค่เบี่ยงหลบ แล้วก็ไม่ต้องใส่ใจ เพราะ ทุกครั้งที่เขาจะปาอึใส่เรา มือของเขา สมองของเขา และใจของเขาจะจับอึนั้นเต็มๆเลย เขาจึงเป็นบุคคลที่สกปรก เราอย่าเข้าใกล้คนสกปรก แล้วอย่าไปรับอะไรที่คนสกปรกส่งมาให้ เวลาเห็นขยะลอยมากลางถนน ถ้ามันจะมาพันแข้งพันขาก็ยกขาหลบแค่นั้นเอง ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่เผชิญอะไรปัญหาอะไรก็ตาม ปัญหาที่มันลอยลิ้วปลิวมาเนี่ย มองมันด้วยความเข้าใจ แล้วเบี่ยงตัวหลบมันซะ แต่ถ้ามันมาปะทะก็รีบไปล้างออกแค่นั้นเอง ต้องเข้มแข็งนะคะ กับภาวะแบบนี้ ทุกคนขอให้ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ หมอเป็นกำลังใจให้ คำว่าหมอเป็นกำลังใจให้ไม่ได้พูดเล่นๆ เพราะหมอก็ผ่านอะไรมาเยอะ หมอเข้าใจว่าคุณน่ะ ต้องใช้ความอดทน ใช้พลังใจแค่ไหนกับการที่จะข้ามพ้นในแต่ละวัน ขอให้คุณแข็งแกร่ง และข้ามมันไปได้ จงมองมันเป็นแค่ขยะชิ้นหนึ่งที่ปลิวมาติดรองเท้า ยกเท้าขึ้นและสะบัดเบาๆให้มันหลุดไป ถ้ามันเลอะก็ไปหาอะไรเช็ด อย่าให้มันเกาะตัวเรานาน เขาด่าเราครั้งเดียว อย่าเอามาคิดทุกวัน จนเหมือนเขาด่าเราทุกวัน เขาทำร้ายเราครั้งเดียว อย่าเอามาคิดทุกวัน เหมือนเขาทำร้ายเราทุกวัน ให้มันจบอยู่แค่ตรงนั้น เชิดเชิดสวยๆ แล้วเดินหน้า หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ